ฝนตกที่ศาลาพักผ่อนกลางน้ำ บ้านสวนละมูลรักจัง ตกตั้งแต่คืนวันศุกร์นะคะ ตอนตีสอง ตอนนี้วันเสาร์แล้วยังตกไม่หยุดเลยนะคะ ตกจนกระทั่งน้ำขึ้นสูงในบ่อนะคะ น้ำในบ่อขึ้นสูงมาก ตอนนี้ขึ้นจนถึงที่พักบันไดข้างล่างแล้วนะคะ บันไดของเราจะมีเจ็ดขั้นด้วยกันนะคะ อันนี้หวาดเสียวอยู่นะคะ ว่ามันจะในที่สุดนะคะ ก็ท่วมที่พักบันไดไปเรียบร้อยแล้ว เออ ตกไม่หยุดขนาดนี้เนี่ยค่ะ ตกตลอดเลย ลงต้องมาลุ้นแล้วว่าน้ำจะท่วมสูงแค่ไหน
แหมฝนตกทั้งวันทั้งคืน เมื่อลืมตาตื่นก็ตกใจหมดเลย ดูสิน้ำขึ้นมาที่ศาลาเรียบร้อยแล้วนะ มันกำลังจะท่วมศาลาอย่างแท้จริงแล้วนะคะ ตอนนี้ดูสิคะ มันมาแล้ว มันเต็มผืน เต็มผืนบ่อแล้วนี่ ดูสิ ดูสิ มันอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวจริงๆ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ดูดี ดูดีดี อันนี้ก็คือพื้นด้านล่างนะคะ ด้านล่างของศาลา ศาลาจะมีสองชั้นนะคะ เนี่ยชั้นที่เราเดินไปเดินมานี่คือเป็นชั้นที่ <laughs> อยู่ติดกับผืนน้ำแล้วอีกแค่กี่นะ เซนเดียวหรือเปล่าเนี่ย บันไดขั้นสุดท้าย บันไดขั้นสุดท้ายจริงๆนะคะ มันจะขึ้นมาแล้ว เนี่ยค่ะ และนี่คือชั้นพักนะคะ แล้วมาอีกชั้นหนึ่งที่เรานอนอยู่ในจุดนี้ เรารีบเก็บที่นอนอย่างเร่งด่วนเลย เพื่อที่จะมาจัดการกับน้ำ <laughs> เนี่ยค่ะ อาเฮียก็กำลังจะทำการติดตั้งเครื่องสูบน้ำนะคะ พ่อก็ช่วยไปอุดรอยรูรั่วในจุดไหนมันจะมีรูนะคะ จุดหนึ่งที่พ่อเขาเปิดน้ำกะว่าจะให้น้ำไหลออก แต่ปรากฏว่าจุดนี้นะคะทำให้น้ำจากทุ่งนาไหลเข้าสู่บ่อของเราอย่างรวดเร็วนั่นเอง ทำให้น้ำเต็ม <laughs> ดูพ่อกำลังจะใช้อาวุธนะคะ <laughs> ใช้จอบใช้อะไร ลงไปจัดการอุดรอยรั่วตรงนี้นะคะ ที่พ่อเปิดเอาไว้ระวังตกบ่อนะพ่อนะ ลื่นนะระวังนะ เนี่ยค่ะ พ่อกำลังจะไปจะอุดรูรั่วตรงนั้น ส่วนอาเฮียก็กำลังติดตั้งเครื่องสูบน้ำอย่างเร่งด่วน เพื่อที่จะเปิดน้ำดูดน้ำออกไปไหลสู่ทุ่งนาตรงนู้นนะคะ เนี่ยดูสิช้าอีกนิดเดียวนะคะ แล้วฝนก็ยังไม่หยุดอีกนะคะ ยังกระหน่ำลงมาอีกนะ จะ summer sale กันไปถึงไหนเนี่ยเนี่ยตรงนี้จะเป็นทางด้านทางเข้าศาลานะคะ ตรงนี้จะเป็นสะพาน จะพาดูตรงสะพานทางเข้านะคะ เนี่ยสะพานทางเข้า ดูสิคะดูสิคะมันมาแล้วเนี่ยมันจะท่วมขังต้นไม้แล้วที่สำคัญก็คือต้นไม้ถูกขังไปเรียบร้อยแล้วนี่ต้นเฟื่องฟ้า แล้วก็ถางเล็กกระถางน้อยเดี๋ยวต้องยกขึ้นไปในที่สูงไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะรากเน่าซะก่อน ดูสิดูสิ อะไรจะปานนี้ตกไม่หยุดไม่หย่อนเป็นครั้งแรกเลยที่เขาขึ้นมาสูงปี๊ดสักขนาดนี้น่ากลัวจังเลยนอนอยู่ดีๆมันขึ้นมาชั้นสอง <laughs> ทำไงเนี่ย โอ้โชคดีตื่นมาทันนะคะตื่นมาตอนตอนนี้กี่โมงประมาณ จะหกโมงแล้วนะคะ ก็จะทำการ สูบน้ำออกจากเมื่อวานนี้ที่ถ่ายคลิปเอาไว้น้ำอยู่คือบันได <laughs> ขึ้นมาแค่บันไดขั้นขั้นที่สองของ สะพานอ่า อ่าเขาเรียกอะไรบันไดขั้นที่สอง แต่เนี่ยนะคะตื่นเช้ามานอนหลับไปแค่หนึ่งคืนดูสิคะ เนี่ยมีท่อนไม้ลอยมาด้วย ขึ้นมาจะ ท่วมพื้นที่อยู่ เรียบร้อยแล้วตอนนี้พ่อก็กำลังอุด รอยรั่วอยู่ นู่นนะคะ ฝนก็ตก ปล่อยๆตลอดทั้งวันทั้งคืนเขาบอกพายุมันเข้ามาเลยเป็นแบบนี้ ทีนี้อันดับแรกก็อุดรอยรั่วตรงนั้นก่อนไม่ใช่รอยรั่วสิเพราะเขาเปิดช่องน้ำไว้เพื่อที่จะ <laughs> คิดว่าถ้าบ่อเราสูงจะน้ำไหลออกแต่ปรากฏว่าน้ำที่ทุ่งนาไหลเข้ามา ดู <laughs> สิเลยเป็นเยี่ยงนี้ แต่นี้ท่วมรอบบ่อรอบบ่อก็จะมีต้นมะพร้าวนะคะต้นมะพร้าวปลูกไว้ริมบ่อริมบ่อนี้จะมีสองระดับชั้นชั้นขอบบ่อกับชั้นสูงสุดนะคะ เนี่ยเราจะมีถมดินไว้อีกขอบหนึ่งนะคะ อ่าขอบด้านนี้ยังไม่ขึ้นยังขึ้นไม่หมดหมายถึงว่าน้ำยังท่วมไม่หมดถ้าน้ำท่วมถึงขอบข้างบนนั้น ส่วนที่รักจังยืนอยู่ก็จะท่วมเช่นเดียวกันส่วนด้านนี้ต่ำกว่าเขาก็เลยท่วมไปเรียบร้อยแล้วชั้นที่หนึ่งเหลือแต่ชั้นที่สอง ที่เหลือไว้เหลือเอาไว้ เนี่ยพ่อก็จัดการ เพราะว่าน้ำมันจะมาจากทั่วทุกทิศเลยเพราะว่าน้ำจะ เรียกว่ามันจะทะลุมาจากใต้ดินนั่นเอง เอาใจช่วยนะคะขอให้ ทันท่วงทีอาเฮียก็ เร่ง พละกำลังในการสูบน้ำอยู่นะตอนนี้ ฝนก็ตก อาเฮีย เอาเครื่องสูบน้ำหย่อนลงไปในบ่อแล้ว ก็เดี๋ยวจะทำการสูบน้ำออกอย่างเร่งด่วนเปิดเครื่องดูดน้ำแล้วนะคะ น้ำกำลังถูกสูบออกอย่าง รวดเร็วใช้ระยะเวลาแป๊บเดียวนะคะน้ำก็จะลงอย่างรวดเร็วเพราะว่าเครื่องสูบน้ำนี่ก็จะแรงพอสมควร ในหนึ่งชั่วโมงนี่น่าสูบได้เป็นเมตรเลย ตอนนี้ก็ รออีกนิดนึงน้ำก็จะพร่องลงไป ฝนตกน้องกุ๊กไก่ก็ ออกหากินลำบากนะคะ นี่น้องกุ๊กไก่กำลังหากินกัน แต่ว่าฝนก็ตก เดี๋ยวน้ำก็จะยุบลงไปแล้ว พ่อก็ อุดในจุดนู้นอีกนะคะ เพราะว่าน้ำจะไหลเข้ามาลอดมาใต้ดินด้วย อันนี้พ่ออุดไปแล้วนะคะ จุดนี้ พ่อก็จะไล่ไปอุดในจุดอื่น จุดนี้จะเป็นจุดหลัง หลังสวนของเรานะคะ เพราะว่า ฮะ จุดนี้เป็นบริเวณเล้าไก่ของพ่อนะคะ อยู่ทางด้านซ้ายของรักจัง ด้านขวาจะเป็นศาลา แต่ตอนนี้น้องหมากำลังเรียกร้อง อุ้ยต้นมะขามป้อมก็ถูกน้ำท่วม ตอนนี้กำลังเร่งน้ำไปประมาณหนึ่งนิ้วแล้วนะคะ